สวัสดีครับ ผมสามเณรภวินชยพร
ผมสามเณรวิชัยวิการครับ
ผมสามเณรธีรศิลป์เทกิจครับ ครับ วันนี้จะพาไปดูปราชญ์ชาวบ้าน ชื่อคุณแม่ส้มกลิ่นศรีมาทา มีอาชีพทำพัดขายครับ
ไปดูกันเลยครับ
แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อส้มกลิ่นศรีมาทา
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ไม่มีชื่อเล่น ชื่อจริงเลย
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ 91/4
ตำบล
ตำบลหนองนมวัว
อำเภอ
อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์
คุณแม่ทำมากี่ปีแล้วครับ
ก็30 ปีที่แล้ว
แล้วทำไมคุณแม่ทำเป็นได้ยังไงครับ
ก็ทำเป็นสืบทอดมาตั้งแต่พ่อแม่
เดี๋ยวทีนี้เรามาดูวิธีการทำด้ามกันครับ
ชนมันล้ม วิธีทำด้ามกัน เทียบดูว่ามันได้แล้ว จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ เหลาให้อ่อนนะ ยังแข็งอยู่ แล้วก็ผ่า อย่างนี้ คือตัดให้มัน ตัดให้มัน ทำไว้ให้เขาครูแดงไม่มาเอาไปคืน เนี่ย ตัดให้มันเป็นอย่างนี้ ต่ำกันข้างนี้ เดี๋ยวนะ ถ้าจะทำต้องลอง เหลาด้านหน้า มีผิดพลาดกันบ้างใช่ไหม มีด ตาไม่ได้ผลมีด อันนั้นผิวมันหรือน้องมัน เดี๋ยวนะ เปลี่ยนใหม่ นี่ไอ้เขาผ่าเอามันนี่มาแล้วอะ ผ่ามาแล้วเราก็ต้อง อ้าว
เรื่องราว
จริงๆนะไอ้นั่งทับสองนะเว้ย ทำเออแล้วก็พับมา ถึงเส้นล่างขึ้นมาทับเส้นบน